มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ก้อยขมพี่น้อง ก้อยขมกับ ต้มขมพี่น้องก้อยแห้งก้อยเหนียว ใส่เลือดหน่อยๆนะบ่ใส่เลือดใส่เพราะเป็นพิธีนะพี่น้อง ผักก็มีนี่ กะหล่ำปีเด้อพี่น้องกับไอ้โหระพาแล้วก็ ลูกโดด กระเทียมหน่อยนึงพริกแห้งหน่อยนึงน้ำซุปอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำซุปอยู่ข้างล่าง มันถ่ายยากนะ คือเขาพี่น้อง ต้องมีแนวแก้คาวด้วยครับเด้อ ของแท้ อ๋อผ่านขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแนวรองคอแนวแก้คาวนะครับเด้อ ใส่ไปโอ้ จะปลูกง่ายๆเลยกัน ชุ่มคอพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆโอ้ภาพตัดพี่น้อง กล้องมันตัดว่าหั่นสัญญาณมันหายนะ กินไปรอบนึงแล้ว ก็เลยมาเดี๋ยวตัดต่อใหม่พี่น้องโอ้ นี่เบิ่งคลิปแล้วขอโทษขออภัยแล้วเด้อเนาะแซ่บๆมันเหมือนที่เก่าแล้วครับผม ว่าสิลงคลิปไปเลยเดี๋ยวมัน คลิปมันแค่1 นาทีเองนะ โทรศัพท์มันขาด เอา นี่เปิดเบิ่งก่อนพี่น้อง อ๋อบ่ต้องอะไรอย่างห่างแซ่บๆทั้งหมดครับผมน้องแก่ข้าวกับเด้อครับเด้อ ทางไทยยาวเป็นสี่พี่น้อง โทรศัพท์มันมักขัง เสียบนั่นกับผมนี่ เอาแก่ข้าวกับเบิดเลย ไม่ว่าได้เปิดได้เบิด ลืม เอา กดสาเบิ่งเอาพี่น้อง มันชุกหรอฮุกเอา สดๆเอาพี่น้อง มีหอดวงดนตรีพี่น้อง ตึมๆอยู่ จักได้ยินบ่ได้ยินบ่ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ แซ่บนะครับผมเนี่ย คือสิมีเสียงรบกวนนั่นพัดลมพี่น้อง